หลังนี้จานต่างหากเนาะ
จ้ะ
อ๋อจานต่างหาก
จ้ะ
ครับได้ครับผม
แต่ว่าโตไปนู่นนะไม่รู้
อ๋อได้ครับไม่มีสัญญาณปะไปดูที่หน้าจอเลยครับ อันนี้เขาเรียกอะไรซอยอะไรนะ
ไหน
ซอยที่ผมเข้ามาข้าง
ซอยสี่
ซอยสี่เหรอ
จ้ะ
ข้างวัดเอ้ยข้างโรงเรียนสันติคามเนาะ
นี่นะยายให้ดูโทรทัศน์หลังเล็กของยายน่ะยายเสียดายไงยายไปเปิดแล้วมันดังอู้อู้แล้วมัน้
อ๋อ อ๋อ โอ งั้นเดี๋ยวจะ
ถ้ามันดูไม่ได้จะให้เรียนไหมยันนี่
เดี๋ยว ได้ทำได้ที่เปิดได้ยินเสียงอู้อู้นะ
อู้อู้แล้วมันตุบ
เดี๋ยวยายผมขอตั้งกล้องผมหน่อยทีนี้เวลาดูไม่ได้ บอกหลานๆให้เปิดตามขั้นตอนนี้เลย
โอ้ยหลาน
ที่ YouTube เนี่ยผมจะลงไว้ใน YouTube เลยว่าอาการแบบนี้เปิดยังไง อ่ะ เดี๋ยวหนูเนี่ยต้องเปิดให้ยายด้วยนะ
อืมเลยนี่ลูกสะใภ้มันทำ
โทษนะครับ เดี๋ยวนะตัวดูเครื่องไหนครับผม
ว่าจะอยากดู เครื่องเล็กก่อนจ้ะมันเสียไหมมันพังไหม
เนี่ย อ๋อ อ๋อเครื่องนี้นะ
จ้ะมันพังไหม
เครื่องนี้ของโซนี่ โซนี่พังไหม
มันดูดีใช่ไหมน่ะ
เออสายก็หลุด
แต่ว่าย้ายมาต่อเองไงต่อเองแล้วมันเองมันจะดังตุ๊บแล้วมัน
อื ม อืมอืม
ก็ยังไม่หายนะ
อืมอืมอืมครับผม
จ้ะ
เดี๋ยวผมต่อให้ครับ
ถ้าต่อนั่นไม่ติดนั่นไม่ติดก็จะเอานั่นไปติด
เดี๋ยว อันดับแรกคือต้องใส่หัว F ไทยเกลียวก่อน
จ้ะ
เพราะว่ามันหลุดออกหมดแล้ว
โอ้ย
เนี่ยหลุดออกหมดแล้วครับผม
รุดหมดแหละ ฮะ ให้ก็ต่อดูมันจะดูได้ไหม
อืม
บางทีย่าอยากเข้ามาดูคนเดียวอย่างงี้พวกเด็กไม่กล้าเข้ามาหรอก
อืม
ย่าบางทีมันหลายมันเล่น
เดี๋ยวตัวอย่างการเปิดต่างๆนะ
บางที
หนูๆก็จะบอกยายด้วยนะครับส่งไว้ใน YouTube แล้วบอกคุณยายด้วย
เราดู
ทำไมกูรู้
ทุกอย่างก็จะลง
คลิป
คลิป <laughs> เจ๋วเลย แหมแสดงว่าดูคลิปบ่อยสิเนี่ย
โอ้ย
ไม่ธรรมดานะเรา โอ้ยหล่อๆอย่างนี้มีแฟนหรือยังเนี่ย มีแล้วเหรอ กี่คน
หนึ่งคน
หนึ่งคนเนี่ยหนึ่งคนที่เจ้าชู้ไหม
นี่
เจ้าชู้เหรอ
โอ้
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไปถามคนเจ้าชู้กับแบบนั้นแหละ
คนเจ้าชู้ต้
ยาพวกภาษาใช่ปะ
องมีหลายคนเนาะ
ฮะ ไหน ทำไม
แอร์ไม่ไกลแล้ว
ไอ้ปลาไก่ไม่ติดแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็มันติดไปไม่ได้เปิดสักที
ก็จะประหยัดก็คือ
อ้าวจากจานครับปกติไหมครับ จากจานสัญญาณมาปกติ โอ้ทำไมกล่องรุ่นนี้นะครับผมดูได้เหรอกล่องรุ่นนี้
ก็ดูมางี้เด็
อ๋อกล่อง
ดูได้
OKX รุ่นนี้จะไล่เปลี่ยน
ก็มันเห็นดูได้ก็เห็นดูได้อยู่ดูกันจ้า
มาเยอะมาก เดี๋ยวลองเปิดดูก่อนเนาะ อาการนี้น่าจะดูได้ไม่ครบนะอาการเขาเรียกว่ากล่อง
จ้าไม่ครบก็
OKX กล่องรุ่นเก่า
จ้าไม่ครบก็
ระบบดาวเทียมเขาจะส่งเป็นระบบ HDMI
โอ้มันดูไม่ครบเลย
ดูไม่ครบครับต้องเป็นกล่องรุ่นใหม่
เนี่ย
ครับผม
เอาแล้วที่แต่งมาเมื่อกี้เนี่ยมันกล่องรุ่น
กล่องรุ่นเขายังรุ่นใหม่อยู่รุ่นใหม่เขาเลยไม่เป็นไร
เนี่ย เนี่ย
อันนี้อาการ
โอ้
เดี๋ยวเปิดติดไหมเดี๋ยวชี้โอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยายนึกว่ามันขาด
ก็ได้นี่ เดี๋ยวได้แต่ช่องเนี่ยจะไม่ครบเหมือนกับของเขา
เนี่ย
ของเขาเป็น HD ไปแล้ว
เนี่ย
HD ก็คือจะดูได้ครบ ถ้าเป็น OKX
ยายก็อยาก มันดูดีนั่นน่ะก็อยากได้ใหญ่ด้วยเลย
ได้ไม่ครบตัวนี้เป็นรุ่นแรกๆเลย
ไม่ครบ จ้ารุ่นแรกๆเลย
ครับผมเดี๋ยวดูก่อนว่าดูช่องไหนได้บ้างแต่357น่าจะดูได้
อยากดู จ้า ช่องอื่นยายก็ไม่ดูแล้วก็ดูแต่ช่อง7ช่อง8อะไรอย่างงี้แค่นี้แหละ
โฆษณาก็ไม่ได้เดี๋ยวลองดูครับผม ไปไล่ช่องดูช่องไหนดูได้บ้าง
เอาดูก็ได้
33ช่อง13ปึ๊บ
ตำรวจ
ช่อง3ดูได้
นะจะช่วยเคลียร์คดีให้
ครับผม ช่อง3ดูได้
ไอ้คนที่มี
ทีนี้ช่อง7ดูได้ไหม
ดูสิดูได้
ช่อง7ดูได้
เฮ้ยราคาดี
ช่อง7ดูได้ครับผม
นะ
ครับ ก็ดูได้ไม่ครบครับผม
ราคาโอเค
ช่อง7 ทีนี้
นี่ขาดช่องไหน
ช่อง9ดูได้ไหม ช่อง9ดูไม่ได้
ไม่ได้จะดูได้สองช่องแค่นั้นเลยเหรอ
ครับ เดี๋ยวดูไล่อีกครับผมไล่ช่องไหนดูได้มั่งอีก ถ้าเป็นตัวใหม่ก็จะดูได้ครบเลย
เนี่ย
กล่องใหม่900 บาท ครับผมถ้าจะเอาใหม่
ถ้าเอาใหม่เลยยายก็อยากแล้วมาใส่อันนี้ดูเนี่ย
ใส่ได้หมดนะฮะใส่ได้ทุก
ยาย
ตัวนี้ติดไหมครับตัวนี้
ติดโทรทัศน์ยัง
โอเค
ถ้าเอากล่องใหม่ยายก็อยากให้ใส่ตัวนี้ไง
ได้ครับผมตัวนี้ก็จะได้เป็นบางช่องนะ
ตัวนั้นช่างมันถ้าเอากล่องใหม่อยากให้ใส่ตัวนี้ดูนะ
โอเค ใส่ตัวนี้เวลาจะใส่สายจานต้องเปลี่ยนถอดตัวนี้ไปนะ
จ้ะ
ไหนขอดูตัวนี้ว่าทีวีติดไหมอันนี้ของซันโย
ก็ต้องปฏิบัติตามด้วยตัวเอง
เจ้า
ยายตัวนี้กดเลือก AV อะไรได้เองแล้วเนาะตัวนี้เนาะไม่มีปัญหาอะไรเนาะกดได้เนาะตัวนี้
โอ้ย จ้ะมันก็ดูได้แค่นี้ยายไม่ได้ดู
อ๋อ ไม่ถึงว่าไปกดสมมติเราไปโดน พวกเนี้ยมันจะสโนว์อันนี้สโนว์นี่เราก็มากดปุ่มซ้ายสุดฝั่งนี้จะเขียนว่าทีวีวิดีโอตัวนี้กดปุ๊บ
เนี่ย
ไหนล่ะกดปุ๊บมันก็จะมา AV ให้เรา สมมติว่าเราไปโดนอ่ะ ไปโดนมันเป็นอย่างนี้
โอ้ไปโดน เนี่ย
ถ้าไปโดนเป็นอย่างนี้ว่า62เนี่ยเอ๊ะทำไมไปดูไม่ได้
โอ้ยยังไง
ให้มากดสายมือนี้
ยังไงมาดูอันนี้ดีกว่า
ไม่เผื่อวันไหนโดนเมื่อวันไหนโดนหนูจะอยู่ใน
วันไหนจะ วันไหน
YouTube แล้วนะ จะบอกวิธีการอยู่ในนี้แล้ว
บอกคอยบอกย่าดังนะ
บอกทุกอย่างจะลงใน YouTube แล้ว
เอาลองเอามาใส่ตัวนี้ดูดิ
เดี๋ยวนะ ดูชัดเจนไหมดูหมดได้ครบไหม เนี่ยต้องอยู่ใน YouTube ด้วย
จะเอากล่องใส่ตัวนี้
เดี๋ยวนะผมจะถ่ายทำไว้
เอากล่องมาใส่ตัวนี้ลูกกล่องใหม่อ่ะ
ทีวีไม่เสียเนาะ
มันเสียแล้วก็ไปใส่นู่นก็ได้
โอเค
โอ้ย แค่เท่าไหร่
900 บาทครับผม
ตั้งเก้าใช่เหรอ
ครับผม
เนี่ยอันนี้มันยังดูได้อยู่อันของอ่อนไปดู
พี่ต๋อม ไม่รู้บอก
ของโคแมนเนี่ย
มาให้
ก็มันจะย้ายไปแล้วไว้กับทีม
ไฟไม่เล่น ROV
อันนู้นมันไม่มีช่องจานนู่นน่ะมันดูได้สองช่อง ก็ดูว่ามันดูไม่ชัด
กล่องตัวใหม่ปุ๊บจะได้ก็คือสาย HDMI สายเบนๆเหมือนบ้านนู้นตะกี้
เอาใส่เลย
แต่ว่า ทีวีรุ่นเก่าจะไม่มีช่องให้เราเสียบต้องเป็นทีวีจอแบนเท่านั้น
โอ้
ครับผม
อันนี้ไม่มีเสียบเลย
ไม่มีฮะรุ่นเก่าจะเป็นสามสี
มันเธอได้พอดูก็เอาไหม
ได้ครับผมเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้สำหรับจอแบนเหมือนบ้านนู้น ครับผม
แล้วใส่อันนี้ไม่ติดเหรอ
เดี๋ยวผมให้เขาอัพก่อนเดี๋ยวลองให้ครับลองให้หมดเลยวันนี้ เพราะว่านัดครับแป๊บก็ไม่แป๊บละ เอ๊ะตะกี้เจ๊ตะกี้ต้องไปดูด้วยไหม
ดู
ดูเหมือนกันเหรอที่ร้านค้าเหรอครับ
ก็บอก อะไร
อ๋อ
ร้านค้าก็ทำมานานแล้วของลูกสาวน่ะ
อืม อืม
ของลูกสาวก็ทำมานานแล้ว
ครับ
แต่ของน้องกับไพ่น่ะที่ดูแลแจ๊กกี้น่ะ
อืม
ของแถวของน้องกับไพ่
ครับ
อันนั้นของลูกสาว
อืม
จะต้องยกลงไหมนั่นยกลงมาตรงนี้ไหม
ไม่ต้องครับผมไม่ต้อง
สายมันยาวเลย
ครับเพราะว่านี่สายนี้มันไปถึงนู่นเลยอันนี้เดี๋ยวผมอัพก่อน
นี่
กล่องรุ่นเก่า กล่องรุ่นเก่าเอาเถอะ ดูได้ไม่ครบ
คลิปมาข้างนอก
เสียจังหวะ ชึบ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 
ตัวสัก 700ไม่ได้เลย
ถ่ายคลิปไปตัดข้างนอก
อ๋อไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับ
ตัวนึงอะ ไม่ได้นะ
มาก็ 500 กว่าบาทแล้วผมได้ไม่กี่บาทเอง
ตั้งเก้าเลย
นะครับผม
ก็ลดหน่อยไม่ได้นะ
ได้ไม่กี่บาทนะขอดูตัวนี้อันนี้เก็บไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวเสียบไว้กับ
จ้ะ นั่นน่ะไว้นั่นก็ได้
กล่องเลยเดี๋ยวหาย
จ้ะ
เดี๋ยวเวลาซื้อทีวีมาใหม่เดี๋ยวหาไม่เจอเดี๋ยวเสียบไว้กับกล่องดาวเทียมว่ากล่องหายไม่ได้ อันนี้ประกัน1 ปีฟรี6 เดือน
อืม
ฟ้าลงก็ประกันให้นะครับ กล่องตัวนี้
จ้ะ โอ้เสียบไว้งั้นเลย
เสียบไว้นี้เลยครับผม เดี๋ยวเขียนวันที่ก่อน
เขียน
เขียนวันที่
พี่ต๋อง
เวลามาปุ๊บจะได้ดูวันที่
ไม่มีรถหรูให้เธอนั่ง ไม่มีรถถังให้เธอขี่
นี่ไง
เสียใจไปนะคนดูเดี๋ยวก็มีรถหรู
ไม่ไปไหน
เมื่อกี้แม่อาทิตย์ก็ออกให้มันอีกไม่มี
ให้เธอ
ก็แม่ออกให้ก่อนว่า ไอ้แก้วเขาไม่เสียสักหลึงโลกของแก้ว
วันนี้วันที่
ก็ดูโทรทัศน์ของแม่ตอม
13เนาะ
โทรทัศน์มันดูไม่ได้หรอก
อันนี้เสียแค่ค่ากล่องนะครับผม อย่างอื่นไม่ได้เสียมาต่อรองให้ไม่ได้เสียอะไรนะครับ
จ้าจ้า
เสียแต่แค่กล่องอย่างเดียว
ไม่ใช่แต่รถให้มึงจะเอาสองกอง
โอ้ เอาใส่ตัวไหนอีก
ของตานั่นน่ะ
โอ้เจ๋วเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
ลด
เห็นแกบน
ผม
ได้ไหมล่ะ
ฮะ
ลดได้ไหม
เออรถได้ไหม
ลดได้ครับ ได้อยู่แล้วครับผมแหม เลือกมาขนาดนี้ได้ครับผม
ตา
เดี๋ยวนะ
เนี่ยเดี๋ยวก็เสียแล้วก็เขาก็ให้โทรมาทำอีก
ครับผม
มีแต่ของยายทั้งนั้นในห้องแถวน่ะ
เขียนเบอร์โทรไว้
ครับผมเบอร์โทรแปะไว้ที่กล่องแล้วครับผม
เออเบอร์มีเบอร์โทรมีเมื่อวานนี่
เขียนติดไว้กล่องเลยเผื่อป้าแก้วไม่อยู่
ครับผมในกล่องก็จะมีเบอร์โทรให้ครับ
เบอร์โทรน่ะแม่เก็บไว้เมื่อวานก็ให้แก้วมันโทรอยู่ แต่ว่าจะขาดเมื่อโลก เก็บไว้ตั้งแต่ตานั้นอยู่แหละ
ตรงนี้ อันนี้เขาจะอัพ4 รอบ
อัพสี่รอบไง
ครับผม เดี๋ยวผมขอจะลองตัวนี้
เอาลองให้ยายดู
ตัวนี้ อะไรดัง
อะไรช่างมันเถอะเดี๋ยวดึงไอ้นั่นออกมามันก็
อะไร เดี๋ยวนะครับ ฮึบ อึบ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  โอเคครับ
ใช่ เห็นไหม
เลย
นี่ตาย
เอ๊ต้องใช้ปลั๊กพ่วงนะครับ
ปลั๊กพ่วงเหรอ
ปลั๊กพ่วงมีเนาะ
ปลั๊กพ่วงมันมีไงจังอ่ะโอ้ต้องพ่วงไง
พ่วงมาเสียบทีวีเครื่องนี้ครับผม ฝั่งนี้ก่อน
ปลั๊กพ่วงเอาไหน
มีปลั๊กพ่วงเนาะ เดี๋ยวจะยกปลั๊กพ่วงมาตรงนี้ ถ้าปลั๊กพ่วงปุ๊บก็จะกึ่งกลางจะดูตัวนี้ก็ได้ จะดูตัวนี้ก็ได้
เอาตัวนั่นมาได้ไหมล่ะลูก เอาตัวนั่นน่ะมานี่น่ะ
ไฟเสียบไม่ถึง
เสียบกับปลั๊กไม่ได้นะ
ปลั๊กพ่วงไหม
เว้นแต่ยกไว้บนนี้
อันเดเอานี่ออกเลย
อันนี้ออกไว้บนนี้เนาะ
จะเอานั่นออกมาเลยเดี๋ยวยายไปไว้ตรงนู้น
ครับ แม่ของคุณยายก็ชอบ ดนตรีเหมือนกันเนาะ
โอ้ยของคนเสียไปแล้วต้องเก็บไว้ดูเขา
โอ้
ขนไปหมดแล้วเหลืออยู่ตอนนี้
อ้า ว
ของลูกสาวคนที่ห้าน่ะ ก็เป็นมะเร็ง เก็บไว้ดูต่างหน้าเขาไปงั้นดิ
ครับผม ตรงนี้ถ้าจะดูเครื่องนี้
เครื่องนั้นไม่ต้องดูแล้ว
ไม่ดูแล้วนะมันเล็กเนาะ
เนี่ยให้มาลองเครื่องนี้ก่อน
โอเค
จ้ะ
อ๋อ S S ของปู่เพิ่งเปลี่ยนไม่ใช่หรอปู่ก็ S S ไม่ใช่เหรอใช่
ใช่นี่ ฮะใช่ไหมเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนไปหมดใช่ไหม
S S เหมือนกัน
เนี่ยทำไมจะบ่นนะ
F2X ถ้า F2X ก็ตัวใหม่แล้วนะครับผม
ใช่ S 2
อืมก็
ซันโยก็จะมีทีวี
เออใช่แหละมาที่มาเปลี่ยน
ถ้า F2 ก็ใหม่แล้วครับผมใหม่แล้ว
ใหม่แล้ว
เนี่ย
ใหม่แล้วครับผมใหม่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนครับผม
S 2 X
ถ้าเป็น OKX ควรเปลี่ยน
เพราะว่าเพิ่งซื้อตอน
ก็ดูได้ครับดูได้ อันนี้อยู่ที่ AV2 นะครับผม ก็จะมีปุ่มนะ
ทำให้ยายดูได้เลย
ครับผมเผื่อโดน เผื่อยายไปโดนเนี่ยอย่างนี้ดูไม่ได้ไปโดนปุ่ม channel พวกเนี้ย
โอ้ยปุ่มมัน
ถ้าเจอ snow แบบนี้ให้ริมมากดเนี่ยติดกับสาย AV
ยายใช้รีโมทอย่างเดียว
ถ้าโดนไม่พูดถึงว่าถ้าไปโดน
ถ้าไป
ไปโดนให้มากดปุ่ม
ยายทำไม่เป็นหรอก
TV AV ปุ่มนี้นะ
จ้ะ
เนี่ยปุ่มเนี้ย TV AV กดปุ๊บก็จะมาอีกทีหนึ่ง AV 2
AV 2
มากดอีกทีหนึ่ง
โอเค
AV 2ก็ดูได้เลย ตัวนี้จบกระบวนการ ตัวนั้นกล่องใหม่แล้วไม่ต้องรีโมทนี้จะใช้ของเก่าหรือของใหม่
ของ
รีโมทเลยนะ
มีของใหม่แถ
ตัวนั้นแหละของใหม่มันมาคู่มันไม่ใช่เลย
มาใช่ครับผม
ก็ให้ยาย
เอา ของใหม่ไปเลยเนาะจะได้สมศักดิ์ศรีหน่อยโอเค
ยายจะเอาไปเปิดตรงไหน
ได้ครับผม
มันดังตุ๊บตับตุ๊บตับ
ปกติครับผมสาย34ก็จะเป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจอะไรครับ
ยายสองกล่อง
กล่องเดียวตอนนั้นจะ S2 ใหม่แล้วเนาะรุ่นใหม่แล้ว S2X ไม่ต้องเลยครับ
ถ้าสองกล่องอะไปดู
เอาไว้เลยเผื่อแก
เดี๋ยวไปดูของแม่ดูไปดู
อ๋ออย่างนั้นใช่ไหมได้ครับผม
เพราะห้องแกมันกล่องเก่า
อ๋อครับผม
กล่องใหม่เป็น S2X นี่
S2X ครับผม ของบ้านนู้นจะเป็น S2 เฉยๆก็ยังดูได้อยู่
S2
ใหม่ก็จะเป็น S2X เลยตัวนี้ก็มาลงแทนตัวนี้ของตาเขายายเขายังคิดถึงตารักษาของตาให้ดี
ไม่ตาลูกสาวเขา
โอ้ลูกสาวเหรอ
ตายังอยู่ยังเถียงกันทุกวันอยู่
อ๋อ
แต่ลูกสาวคน
โอ้ลูกสาว
ลูกสาวคนเล็กคนที่ห้า อันนี้ดูเลยใช่ไหม
ครับผม
แต่กล่องอันนั้นก็พอดูได้ใช่ไหมเก็บไว้
ดูได้อยู่สองช่องมั้งน่าจะช่อง
มันเป็นเอก
3กับช่อง 7
ถูกต้อง
ครับผม
คนไทยแต่
จบขบวนการ
ญี่ปุ่นครับ
อันนี้ก็ดูโฆษณาชอบดูการ์ตูนก็มีการ์ตูนนะหนู
ทำให้แกเลยเพราะว่าแกชอบดู
ดูได้เลยจบแล้วครับกระบวนการเนี้ย
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับผม
โอเค
เดี๋ยวไปห้อง
เอานี่ไป
ห้องนี้ก็เป็นการจบพิธีการนะครับ ขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามชมคลิปสิ่งดีๆจะตามมาเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ